โอเคครับกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้คุณมาอยู่กับผมอีกครั้งนะครับ Only Bill Channel นะครับ หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานแสนนานนะฮะ วันนี้เรามาเล่นเกม Slam Dunk นะครับ โอเค อยู่กับเพื่อนผมนะครับรอยตีนนะฮะ รอยตีนแล้วผมก็จะไม่เล่นตัว แว่นคุงนะฮะ แว่นคุง แล้วเพื่อนผมเล่น กอริลลาคุงนะฮะส่วนข้างบนใครไม่รู้อะ ผมเรียกว่าหมูหยองคุงแล้วกัน หมูหยองคุงโชว์ตาการเล่นไป คือผมไม่ค่อยได้เล่น Slam Dunk นะครับ เห็นว่า เป็นเกมมาใหม่ เป็นเกมดังอะไรเงี้ย อยากเกาะเกมดัง <laughs> ถ้าดังได้ก็ดีอะไรเงี้ย <laughs> ความจริงผมอยู่เซิร์ฟ 43 แต่ว่าโอมอะ มันอยู่เซิร์ฟ 23เลยทุกคน ไอ้รอตีนอะ ซึ่ง มันบอกว่าให้ผมย้ายมาเซิร์ฟมัน ผมก็โอเค ทำเพื่อ FC นะ <laughs> FC ขอมาพี่จัดให้ แต่ว่าผมไม่ย้ายกันนะ ทำเพื่อ FC แค่นี้แหละ <laughs> เริ่มเกมนะฮะ ปัดบอลมาเพื่อน สวย มา ขอแล้วเพื่อน เพื่อน ขอ อะไรครับเนี่ย หมูหยอง หมูหยองส่งมา ฮัลโหล หมูหยอง โอเค ชุดลงไปเรียบร้อย เน้นส่งบอลหน่อยเพื่อน เน้นส่งบอล ส่งบอล ทุย ส่งบอล <laughs> คือผมก็เล่นไม่เป็นนะ ไอเกม Slam Dunk นี่ เป็นไง มาแล้ว ส่งมาเพื่อน เพื่อน ส่งมา บอกให้ส่งมา มันได้แล้วเห็นไหม เฮ้ย กอริลลา กอริลลาทำไง เฮ้ย ฟึบ ฟ้า ฟึบ มาแล้ว มันอยู่ไม่นิ่งจริงๆเลย มาได้บอลแล้วครั้งแรก เลี้ยงบุกไป จังหวะนี้ เปลี่ยนทิศชุด ชูด ลงห่วงไปแล้วจังหวะนี้ฮะ very good เฮ้ย มันชูดแล้ว แย่งมา มันรีบาวอะ ไม่เป็นไร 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 ส่งมากอริลลา สวย ชุบ โดนบล็อกอีกแล้วไอ้บ้า <laughs> ส่งมาอีกทีนึง ชุด โอเค ลง แก้เขิน แก้เขินหน่อยแล้วกัน <laughs> นั่นๆมันอยู่ไม่เฉย บุ้ม ดังฮะ มา ส่ง เอาไปเลยกอริลลาคุง หมูยองคุงนายทำได้ นั่นไง ว่าแล้วนายทำได้ เราเช่นตัวนาย เล่นยังไงเนี่ย เฮ้ยชุบลง ส่งมาหมูหยองคุงส่งมาหมูหยอง บอกให้ส่งมา <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ย จะดังเหรอ มึงอยู่นิ่งๆทำไมเฮ้ย รีบาวนี่เรียบร้อย เขาเรียกว่าโยนใต้ห่วง ส่งมากอริลล่ามึงส่งมาดิเฮ้ย โอเคสวย ชุดแล้วกัน ชุดธรรมดาก็เท่ได้นะฮะ ทุกคน ไอเนี้ยไอตัวแว่นคุงผมยัง B อยู่เลย คลาส B ชู3แต้ม โชว์ไม่ลง <laughs> ยังไง โอ้โหอยู่นิ่งๆกันมั่งฮะ นี่ ยังไง ไงต่อ เฮ้ยชึบ <laughs> อะไรครับเนี่ยส่งมา ส่งมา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 ฉันรออยู่ โอเคเยี่ยมส่งมาแล้ว หมูหยอง สวย very good โอ้โหอยู่นิ่งๆกันมั่งก็ได้ สกิลมันเท่มากอะไอตัวนั้น มา โอเคส่งมาแล้ว สวยฮะ เล่นบาสต้องเล่นเป็นทีมนะฮะเราต้องส่งให้กับ คนที่คิดว่าว่างจริงๆเช่น ผมเนี่ย ผมไม่ค่อยมีตัวอะไรแบบปิดไง มันควรส่งมาให้ผมใช่ไหม ชูตเรียบร้อยลง ก็คือต้องเล่นกันเป็นทีมเล่นเป็นทีมนะ อย่าเล่นเดี่ยวอย่าฉายเดี่ยวเพื่อไปเอาทำแต้มนะ มันไม่ดีต่อทีม โอ้ย พูดมาก <laughs> โอเคมา ชึบ คือผมเคยเจออย่างนี้ไว้ทุกคนนี่ชูดก่อน โอเคผมเคยเจอว่าทุกคนคือ ผมอะ เป็นตัวชูใช่ไหมผมเล่นแว่นคุงนี่แหละแล้วทีนี้ มันไม่มีคนส่งมาให้ผมเลยทุกคน ทีมแม่งก็เลยแพ้เลย คือมันเล่นกันไม่เป็นอะมันเล่นกันไม่ได้ผมก็เล่นไม่เป็นแหละ เรียบร้อยโอเค22-12นะฮะ1 นาที ดังไปแล้วสกุลงี้ดังนะ very good ส่งมากอริลล่า ดัง กอริลลาดัง เฮ้ย ยังไง ชูด ส่งไปแล้วหมูหยอง ส่งมา โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอเค แย่งมัน ชูด3แต้ม 3แต้มที่ใช่ <laughs> หน้าพี่เขาหล่อมาก โอเค เฮ้ย ได้ปะหมูหยอง หมูหยองส่งมา หมูหยอง กอริลลาคุง กอริลลาคุง เฮ้ย จังหวะนี้ อันติ ปึ๊บ อันติมันเฟี้ยวนะเนี่ย ชอบ ชู3แต้มก่อนแล้วกัน โอเค ชูด จุดโทษ เป็นไงกอริลลาคุง เก่งจัดอะ ยังไงเนี่ย เฮ้ย หมูหยองได้บอลแล้ว ขอเพื่อน โอเค สวย ชูดแล้วนะ โอเค ก็เก่ง เก่งจริงๆเราอะ ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดกระทืบไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะ อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปด้วย อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปว่า+1นะ ว่าได้ทำคลิปนี้ต่อ นั่นแหละครับ MVP นะ โอ้โห สุดยอดเลย นะครับ สกอร์ผม 15 นะครับ ส่วนโอม 10 เพื่อนอีกคนหนึ่ง 10 นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์